ສະບາຍດີບັນยากาศยามค่ายแลงทุกคน วิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งและรู้จักอีกมุมหนึ่งในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ หลายๆวิดีโอที่ผ่านมาก็ได้พาทุกคนเนาะไปเบิ่งมุมต่างๆ จุดต่างๆ แต่ในจุดนี้ข้าพเจ้ายังบ่ทันได้นำเสนอให้ทุกท่านได้รู้จักเทื่อเนาะ แถวนี้จะเอิ้นว่าดงปะลาน ถ้าขึ้นชื่อว่าดงปะลานหลายๆคนก็จะนึกถึงโซนที่มีขายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนาะ โทรศัพท์ยี่ห้อมือถือต่างๆ จะเป็นศูนย์รวมเลยก็ว่าได้เนาะ แนมไปทั้งสองฝั่งทางเฮาก็จะเห็นห้านขายโทรศัพท์บ่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ เป็นสินค้าที่นำเข้ามาตั้งแต่ทางไทย สินค้าที่นำมาแต่ทางจีนเนาะ เป็นจุดที่ว่าครบทุกรุ่นครบทุกแบรนด์เลย ถ้าว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ทั้งสองฝั่งทางทุกคนก็จะเห็นเป็นตึกอาคารอ่าสูงสองชั้นและก็สามชั้นเนาะ จะเป็นตึกค่อนข้างว่าจะหนาแน่นพอสมควร มีทั้งอาคารใหม่และก็อาคารเก่า ถ้าย้อนหลังกลับไปประมาณสามหรือสี่ปีเนาะ แถวนี้ห้างค้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือก็ยังบ่ทันได้หลายเท่าปัจจุบันนี้ เนื่องด้วยว่าการขยายตัวเรื่องเกี่ยวกับเครื่องใช้สื่อสารเนาะ โดยเฉพาะกับแม่นโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนี่ค่อนข้างว่าจะเติบโตในปัจจุบันนี้เลยเฮ็ดให้ในโซนนี้เนาะกลายเป็นศูนย์รวมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือค่อนข้างว่าจะหลายกว่าจุดอื่นในนครหลวงเวียงจันทน์และก็ในขอบเขตของบ้านเฮานี่ ทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะว่าเฮาเริ่มขับรถมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาฮอดขอบเขตนี้ก็ยังเห็นป้ายโฆษณาเป็นสินค้าเกี่ยวกับโทรศัพท์เลยทั้งสองฝั่งทางนี่บ่ว่าจะเป็นแบรนด์ของอ่าจีนเกาหลีเนาะก็จะมีโดยเฉพาะก็จะแม่นเป็นโทรศัพท์ที่มีชื่อเสียงเนาะที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้ เช่นก็เป็นโทรศัพท์ Samsung iPhone อ่า Oppo Reno แล้วก็แบรนด์อื่นๆเนาะค่อนข้างว่าจะมีหลาย แล้วฝากทางก้ำซ้ายมือที่ทุกคนเห็นมีรถสีขาวเข้าไปนั่นก็จะแม่นทางห้อมที่จะไปหาศูนย์การค้าภาคซันเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ออกไปใส่เส้นทางคูเวียงเนาะขี่ซื่อออกมาเลยก็จะเจอห้างขายโทรศัพท์เต็มไปเลยนี่ทุกคน นอกจากจะมีห้างขายโทรศัพท์แล้วก็ยังมีห้องการสำนักงานอื่นๆเพิ่มเติมอีกเนาะอยู่แถวนี้ แต่ถ้าเว้าเรื่องโทรศัพท์ที่เป็นแบรนด์ดังเลยเนาะอ่าที่เป็นห้างใหญ่เบื้องต้นเลยก็จะแม่นเป็น แอล ที เอช เนาะที่เพิ่นขายเกี่ยวกับโทรศัพท์ Samsung โดยเฉพาะแล้วก็จะมีสินค้าตัวอื่นอยู่นำนอกจากที่เป็น Samsung แล้วแต่หลักๆเลยจะแม่นเป็น Samsung เนาะถัดต่อมาเราก็จะเห็นมีหลายๆอย่างเนาะแถวนี้ทางด้านหน้าก็จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดง ถ้าว่าเราขี่ซื่อก็จะออกไปใส่ถนนอ่าลานสร้างออกไปใส่ หอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศเลี้ยวทางก้ำขวามือ ออกไปใส่ถนนหนองบอนเลี้ยวทางก้ำซ้ายมือก็จะกลับไปตลาดเช้านั่นเอง นี่คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะทุกคนในตอนนี้อยู่ที่บ้านเฮา ในระยะนี้รู้สึกว่าจะแจ้งไวนานค่ำเนาะ เพราะว่าจะเป็นการก้าวเข้าสู่หน้าฝนของบ้านเฮาแล้วนะเลี้ยวทางก้ำซ้ายมือก็จะออกไปใส่ประตูไซถัดต่อมาที่ที่คนเห็นกำแพงสีขาวนั่นก็จะแม่นเป็นสำนักงานปกครองนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะถือได้ว่าอยู่ในขอบเขตนี้ในขอบเขตบริเวณนี้นอกจากจะมีโซนของการขายโทรศัพท์เนาะก็คือที่ไก่มาวังกี้นี่ที่ที่ดงปะลาน ก็ยังมีสำนักงานห้องการต่างๆบรรยากาศนี่ทุกคนช่วงตอนแรงเด้อนี่ก็เวลา ห้าโมงสี่สิบปลายนาทีเกือบว่าหกโมงแล้วเนาะพระอาทิตย์ยังอยู่สูงเลย ในตอนนี้หันตาเว้นตกดินแบบมืดสนิทเลยเนาะเจ็ดโมง จึงมืดได้เนาะในตอนนี้หันอยู่บ้านเฮาถือว่า ฮ้อนอุณหภูมิในตอนสวย ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาในตอนเช้าอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศา อากาศก็โปร่งใสฝนตกในบางมื้อแล้วก็ในบางครั้งคราวเนาะบ่ถึงขั้นว่าตกตลอดบ่ถึงขั้นว่าตกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะบ่ถึงขั้นว่าตกลิ้นเนาะจะตกเป็นบางช่วงก็คือ ที่สังเกตเห็นเนาะในระยะอาทิตย์ที่ผ่านมาหาปัจจุบันนี้ฝนจะตกอาทิตย์หนึ่งเกือบว่าสามครั้งหรือว่าสองครั้งเนาะจะตกในช่วงตอน สี่โมงเช้าเนาะหรือว่าสามโมงเช้าหาแปดโมงเช้าก็จะหยุดเช้าแล้วนี่อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะที่ข้าพเจ้าให้ทุกท่านได้รับชมกันในขอบเขตของตัวเมืองอีกมุมหนึ่งอีกจุดหนึ่งเนาะที่ข้าพเจ้ายังพอได้นำเสนอส่วนหลายแล้วเนาะในตัวเมืองของเฮานี่บ่ว่าจะเฮาขับรถไปเส้นใดสายใดก็ตามเนาะจะพบเห็นว่าเพิ่นจะนิยมจะปลูกต้นไม้เอาไว้ตามสายทางเนาะตามแคมทางอาจจะเป็นดอกกกกะเหลาน้ำเนาะหรือว่ากกเบ็นน้ำนั่นแล้วก็กกจำปา ดอกไม้อ่ะให้สีเนาะบางจุดก็จะมีเป็นดอกสะฝางแดงเพราะว่าในระยะนี้จะเป็นฤดูก้าวเข้าสู่ฤดูฝนเนาะดอกสะฝางแดงก็จะออกดอกจะให้ความสวยงามเวลาเราขับรถไกลไปเราจะพบเห็นเนาะ ถัดต่อมาที่ทุกคนเห็นเป็นตึกอ่าสูงๆทางกำซ้ายมือนั่นก็จะแมนเป็น อ่าตึกของบริษัท โทรศัพท์มือถือเนาะ ของ Unitel นั่นเองถือว่าสำนักงานใหญ่เพิ่นแม่นตั้งอยู่นี่เนาะเป็นเครือข่ายอันดับหนึ่งเลยเนาะก็ว่าได้ที่ว่ามีสัญญาณครอบคลุมทั่วประเทศเนาะหากว่าท่านใดได้มาเที่ยวลาวเนาะ อยากจะออกไปนอกแล้วอยากจะสัญญาณคุ้มค่าข้าพเจ้าแนะนำเนาะเป็นของ Unitel เด้อเพราะว่าข้าพเจ้าก็เป็นลูกค้าของเพิ่นมานี่เกือบว่าเก้าปีแล้วเนาะ นับตั้งแต่เริ่มใช้โทรศัพท์มาก็ใช้เปลี่ยนจักกี่เครื่องมาแล้วเนาะก็ยังเป็นลูกค้าของเพิ่นอยู่เพราะว่าสัญญาณควบคุมดี อันนี้ถือโอกาสเป็นการโปรโมทเลยจ้าถ้าว่าสิ่งใดดีๆเนาะข้าพเจ้าก็จะนำเสนอสิ่งใดที่บ่ค่อยดีข้าพเจ้าก็จะสะท้อนออกไปเนาะนี่อันแถวนี้จะเอิ้นว่านาไซเนาะเขตนี้ก็ยังขึ้นว่าหนองบอนถ้าว่าเขาว่าว่าหนองบอนเนาะหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีถ้าว่าเขาจะไปสั่งสีสังวรแล้วแม่นเลี้ยวทางก้ำขวามือเนาะไปนี่ก็ออกไปใส่สี่แยกไฟแดงหนองบอนให้เลี้ยวทางก้ำซ้ายมือคือที่ข้าพเจ้ามานี่ทุกคนบรรยากาศในตอนแลงก็จะพบเห็นประมาณนี้เส้นทางก็จะโล่งแน่ติดแน่ในบางช่วงแล้วก็บางจุดเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะบ่ติดหลายแล้วก็จะบ่โล่งหลายเพราะในขอบเขตตัวเมืองแถวนี้ก็จะมีเรื่องของร้านอาหารร้านค้าสำนักงานอย่างต่างๆก็จะมีเนาะนี่ก็คือหากว่าท่านใดอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมอยากให้ข้าพเจ้าไปถ่ายจุดใดในขอบเขตของตัวเมืองก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมมาได้เด้อถ้าว่าท่านใดเนาะได้มาลิ้นแล้วก็มาเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์เวลานี้ก็จะเจอกับภาพบรรยากาศประมาณนี้เนาะหรือว่าจะไปเที่ยวต่างแขวงขึ้นทางภาคเหนือของลาวอย่างสิอากาศก็ค่อนข้างว่าจะโปร่งใสอากาศค่อนข้างว่าจะดีอากาศจะบริสุทธิ์เนาะเพราะว่าทรัพยากรของบ้านเฮาส่วนหลายก็จะแม่นเป็นภูเขาป่าไม้เนื้อที่ภูอ่าภูเพียงของบ้านเฮาก็บ่หลายเนาะแต่ว่าจะเป็นสันภูส่วนใหญ่เลยก็คือทางภาคเหนืออย่างสิเนื้อที่ของแขวงต่างๆก็จะอยู่กับตีนภูสายภูเลยข้าพเจ้าจะขับรถเนาะออกไปใส่สี่แยกไฟแดงหนองบอนแล้วออกไปใส่เส้นทางตลาดขายของกินสุกของหาดหลวงเนาะไปเบิ่งภาพบรรยากาศในส่วนนั้นข้าพเจ้าก็บ่ได้มาในเขตนี้โดนเติบแล้วเราก็เห็นได้ว่าอืมสีสันก็สวยงามขึ้นเนาะเพราะว่าฝนตกมาแล้วให้เห็นให้ต้นไม้สีเขียวและบรรยากาศก็ค่อนข้างว่าจะแจ่มใสถ้าเฮาขี่ออกไปซื้อก็จะแม่นออกไปใส่วงเวียนสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะออกไปใส่ถนนไกรสอนพงวิหารหาเลี้ยวทางก้ำขวามือก็จะออกไปใส่ธาตุหลวงนี่ทุกคนเห็นบ่อ่าการที่เฮาใช้รถถนนถนนเนาะร่วมกันก็ต้องให้เกียรติเนาะว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่แต่ว่าเฮาสิมาแบบขี่มาแล้วมาหักหน้ากันแบบนี้มันบ่ถูกเนาะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะถ้าว่าเฮาขับมาไวกว่านี้ก็ต้องมีสติหน่อยนึงเนาะในการนำใช้รถเพราะว่าหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีในบ้านเฮาส่วนใหญ่จะนำใช้รถส่วนตัวฝากทางกำอัน ขวามือเนาะก็จะแม่นเป็นตลาดขายของกินสุกธาตุหลวงเนาะคือที่ข้าพเจ้าเว้านั่นแหละ ถือได้ว่าอยากจะมาซื้ออีหยังเนาะอยู่นี่มีครบเลยบางครั้งเนาะเฮาเลิกเวียกแล้วบ่ท่วงบ่ทันในการแต่งอยู่หากินก็มาซื้อเอาอยู่นี่เนาะอาหารของเพิ่นค่อนข้างว่าจะเฮ็ดใหม่ทุกมื้อเลย แล้วส่วนในทางด้านกำซ้ายมือจะเห็นเป็นเดินกว้างๆนั่นก็จะเป็นขอบเขตบริเวณของ อ่าเดินธาตุหลวงเนาะ ที่ว่ามีการจัดงานบุญธาตุหลวงต่างๆเพิ่นก็จะอยู่ในขอบเขตนี้ยามตอนแลงประมาณนี้ก็หลายๆคนจะมาเฮ็ดกิจกรรม มาแล่นออกกำลังกายอ่ามาเต้นแอโรบิกแล้วก็เป็นศูนย์รวม ของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ใน ตอนแลงประมาณนี้เนาะจนฮอดพู้นแหละแลงๆหน่อยๆหนึ่งนอกจากจะมาแล่นแล้วก็ยังเฮ็ด กิจกรรมอื่นๆได้เนาะอาจจะมาตีดอกมาเตะกะต้อเนาะเพราะว่าอยู่ในขอบเขตนี้ตอนแลงๆก็จะเป็นศูนย์รวมของหลายๆคนนั่นเอง เขาเจ้าจะออกไปใส่ สี่แยกไฟแดงธาตุหลวงเนาะบัดนี้ขี่ออกไปซื้อเลย ทางด้านหน้านี่ในขอบเขตแถวนี้รถค่อนข้างว่าจะหนาแน่นแล้วก็จะติดหลายๆกว่าหลายๆจุดเนาะสำหรับในขอบเขตนี้เพราะว่าในจุดนี้ จะมีเส้นทางซอดออกไปใส่ศูนย์การค้าลาวออยเต็กเนาะก็คือถนนกำแพงเมืองออกไปใส่หัวขวาแล้วก็ออกไปใส่เส้นทางถนนไกรสอนพงวิหารได้เช่นกัน นี่ฝากทางกำด้านซ้ายมือก็จะแม่นขอบเขตของกำแพง วัดธาตุหลวงใต้เนาะแล้วก็อยู่ในโซนของเดินธาตุหลวงนั่นแหละทุกคน ภาพบรรยากาศในตอนนี้ การสัญจรก็ค่อนข้างว่าจะหนาแน่นแล้วก็ติดขัดขึ้นไปเรื่อยๆเนาะในช่วงตอนแลงก็เป็นเรื่องของปกติสำหรับโมงเร่งด่วนของหลายๆคนก็จะมีในช่วงตอนเช้าก็นับตั้งแต่เจ็ดโมงไปจนฮอดเก้าโมงตอนเช้าแล้วตอนแลงก็เริ่มตั้งแต่สี่โมงแลงเนาะไปจนฮอด หกโมงแลงเนาะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนเดินทางกลับบ้านเนาะกลับเฮือน หลังจากเลิกเวียก เลิก การปฏิบัติหน้าที่ของตนนั่นเอง ในแถวนี้ก็จะแม่นเป็นธาตุหลวงเนาะบ้านธาตุหลวง ในส่วนนี้แถวนี้ก็จะขายเครื่องเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ก็มีเนาะ ถ้าว่าเว้าเรื่องสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของธาตุหลวงก็จะแม่นในขอบเขตแถวนี้แหละทุกคนนี่ทั้งสองฝั่งทางนี้ ก็จะมาเบิ่งมาเลือกซื้อเลือก หาได้เนาะ นอกจากแถวนี้แล้วเนาะในปัจจุบันนี้ก็บ่ได้มีแต่แถวนี้เนาะในการขายเครื่อง เฟอร์นิเจอร์แถวตลาดแลงก็มีคือกันเนาะแถว คุณเนาะหนองด้วงก็มีหลายแล้วในปัจจุบันนี้บ่มีเฉพาะแต่ได้จุดใดจุดหนึ่งคือแต่ก่อนเนาะ มันกระแจกกระจายไปแล้วเนาะในตอนนี้หั่น บ่ว่าเขาจะอยู่จุดใดมุมใดในโซนใดเนาะบ่ถึงขั้นว่าเขาจะเดินทางมาไกลขนาดนี้เขาสามารถซื้อได้อยู่หลายๆบ่อนเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าได้เดินทางไปหลายๆสถานที่หลายๆจุดก็เห็นได้ว่า มีหลายๆอ่าสถานที่มีหลายๆห้างเนาะทั่วถึงกันแหละอยู่ในหลายเมือง ຈຸດນີ້ກໍຖືວ່າເປັນເສັ້ນ ອ່າ ເປັນຈຸດຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະລົດຕິດເນາະໃນທຸກໆມື້ເລີຍເນາະ ບໍ່ວ່າສະເພາະຕັ້ງແຕ່ໃນຕອນເຊົ້າລວມເຖິງຕອນແລງນຳ ຍົກເວັ້ນວັນເສົາວັນອາທິດເນາະ ມື້ທີ່ ອ່າ ຫຼາຍໆຄົນຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາໃນຕົວເມືອງນີ້ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນສີ່ແຍກໄຟແດງທາດຫຼວງເນາະ ຖ້າວ່າຂີ່ອອກໄປຊື້ກໍຈະແມ່ນໄປຫົວຂົວ ອອກໄປດົງຄຳຊ້າງກໍໄດ້ເຊັ່ນກັນ ອ່າ ລ້ຽວທາງກ້ຳ ອ່າ ຂວາກໍຈະເປັນຖະໜົນກຳແພງເມືອງເນາະ ເຮົາສາມາດອອກໄປໃຊ້ສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກ ຫຼືວ່າຂົວມິດຕະພາບລາວ-ໄทแห่งที่หนึ่งเวียงจันทน์หนองคายนั่นเองเนาะ ก็นำใช้เส้นทางเส้นนี้ออกไปท่าเรือนั่นเองเนาะ หรือว่าเขาจะไปศูนย์การค้าที่ว่าเป็นศูนย์การค้าทำอิฐเนาะ ก็คือจะเป็นศูนย์การค้าลาวไอเต็กนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศในตอนแลงเนาะที่ข้าพเจ้าพาทุกคนมารับชมกันในปัจจุบันนี้ ฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอถัดไปเนาะว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่ใด